อันดับหนึ่งผลิตน้อยหายาก หนึ่งบาทช้างสามเศียร สมัยรัชกาลที่หก ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยฮะ เข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ เอฟ ซี ฮะปอปาพา เอฟ ซี มาดูเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หก ก็ชนิดว่าถ้าพูดถึงจริงมากันเกือบครบเลย เอฟ ซี ฮะมากันเกือบครบชุดเลยก็ขาดอยู่ปีเดียวเท่านั้นเองโอเคนะแต่ปีที่ขาดนั้นไม่ใช่ปีที่ผลิตน้อยที่สุด เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงปีที่ผลิตน้อยที่สุดกันปีเดียวก่อน เอฟ ซี ฮะ ที่จริงเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียร เอฟ ซี ฮะ ผลิตออกมาครั้งแรกเป็นปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบหก เอฟ ซี ห้า ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นั้นมียอดจำนวนการผลิตราวสัก สองล้านหกแสนเก้าหมื่น เหรียญ นี่คือ จำนวนการผลิตของเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ปะปาอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้ เอฟ ซี ฮะนะหลังจากนั้นต่อมา เอฟ ซี ฮะก็ผลิตเป็นปีที่สองก็จะเป็นปีพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบเจ็ด ซึ่งปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มียอดจำนวนการผลิตถือว่าน้อยมากๆ เอฟ ซี ฮะ จำนวนการผลิตออกมาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิด เอฟ ซี ฮะ สี่แสนเก้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเองโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะสรุปก่อนตอนตอนท้าย เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะก็ผลิตออกมาเป็นครั้งที่สามปีที่สามก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จำนวนการผลิต ห้าล้านเหรียญ ห้าล้านเหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดหลังจากนั้นก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิต เก้าล้านแปดหมื่นเหรียญ เก้าล้านแปดหมื่นเหรียญ โอเคเนาะ ผลิตออกมาเป็นปีที่ห้าปีที่ห้าเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ จำนวนการผลิต สิบสี่ล้าน สิบสี่ล้านสามแสนสี่หมื่นเหรียญ เอฟ ซี ห้า ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เอฟ ซี ฮะปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ จำนวนการผลิตสิบสี่ล้านกว่าเหรียญถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว โอเคเนาะหลังจากนั้นมาเป็นปีสุดท้ายที่ปะปายังไม่มี เอฟ ซี ฮะนะเราจะไม่พลิกด้านหลังให้ดู ปีสุดท้ายเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหก สิบเอ็ด มียอดจำนวนการผลิตออกมาราว สามล้าน แปดแสนสี่หมื่น เหรียญ ก็ผลิตออกมา สามล้านกว่านี่เอาง่ายๆเลย เอฟ ซี ฮะ เท่าที่ปอปาสังเกตดู แทบจะยังไม่มีนักสะสม ท่านใดส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาเพื่อมาคุยทางด้านราคากันเลย เอฟ ซี สำหรับปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนี้ด้านหลังไม่ใช่นะ เอฟ ซี ฮะนะปอปาให้ดูเฉพาะด้านหน้าสมมุติว่าเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ก็แล้วกันโอเคนะฮะปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด มียอดจำนวนการผลิต สามล้านแปดแสนสี่ หมื่น เหรียญ อ่ะโอเคนะฮะก็พูดถึงตามจำนวนการผลิตจริงๆแล้วเนี่ย เอฟ ซี ฮะทั้งหกปีพศเนี่ย อ่ะ ปีที่ผลิตน้อยที่สุด หายากที่สุดพูดถึงถ้าผลิตน้อยที่สุดใช่ไหม เอฟ ซี ฮะก็จะเป็นปีพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบเจ็ด ผลิต ออกมาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง เอฟ ซี อย่าลืมนะว่า สี่แสนเก้าหมื่น เหรียญเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สองล้านกว่าเหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ห้าล้านเหรียญ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เก้าล้านแปดแสนเหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ สิบสี่ล้านกว่าเหรียญพอมาปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ปีสุดท้ายนี้ก็ผลิตออกมา สามล้านกว่าเหรียญ นั่นหมายความว่าปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เอฟ ซี ฮะ มียอดจำนวนการผลิตน้อยที่สุดเพียง สี่แสนเก้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง อ่ะ เอฟ ซี ฮะใครที่มีนะฮะ ใครที่มีทุกปีพศนี่แหละนะทุกปีพศปะปายินดีรับซื้อ ปะปายินดีรับซื้อพูดถึงทางด้านราคา เอฟ ซี ฮะก็ปัจจุบันวันเนี้ยนะถ้าอย่างเล่นหากันก็ราคานี่จะอยู่แค่หลักร้อยหลักพันเท่านั้นเอง นะแค่หลักร้อยหลักพัน ก็ถ้าอย่างปีห้าหกเนี่ย เอฟ ซี ฮะก็ ซื้อขายกันอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันบาทแม้กระทั่งปีห้าเจ็ดผลิตน้อยที่สุด เอฟ ซี ฮะก็ ซื้อขายกันก็อยู่ที่หลักร้อยหลักพันจะกี่ร้อย เอฟ ซี ฮะ หรือว่าจะกี่ร้อยกี่พันก็ขึ้นอยู่กับ ราคาเหรียญตามท้องตลาดเหรียญด้วยแล้วก็สภาพผิวเหรียญด้วยนะหลายคนที่ดูปลาซื้อเข้าขายออกก็จะพอเข้าใจใช่ไหมฮะนะ เราอย่าไปดูราคาประเมินณปัจจุบันวันนี้ เอฟ ซี ฮะราคาประเมินนี้ค่อนข้างสูงเลยอย่างปีพศสองพัน สองพันสี่ร้อยเอาห้าสิบเจ็ดเลยนะฮะผลิตน้อยที่สุดเนี่ยนะราคาประเมินเนี่ย เริ่มกันตั้งแต่ระดับ สามพัน ถึง สองหมื่น กว่าบาทกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ฮะแต่ปะปาเห็นซื้อขายกันจริงๆนี่ก็นะหลักพัน ปะปาเห็นไม่น่าจะเกิน สองพัน ต้นๆ ประมาณนี้มั้งปีห้าเจ็ดเนี่ยนะปะปาไม่มั่นใจว่าถึง สามพัน ไหมพูดถึงราคาขายออก เอฟ ซี ฮะแน่นอนถ้าเป็นราคารับซื้อเข้าตอนนี้ อยู่ที่หลักพัน จะจะจะ หนึ่งพัน สองพัน ไหมก็ต้องมาดูที่สภาพผิวของเหรียญแล้วก็ ความพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายตกตกลงราคากันเอง เอฟ ซี ฮะนะไม่สามารถจะการันตีได้เลยว่าปีนี้ปีนี้ปีนี้ ต้องซื้อขายกันเท่านั้นเท่านี้ราคาของเหรียญไม่มีความแน่นอน เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะอ่ะโอเคเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใครมีก็ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแล้วกันนะหากเราตกลงกันได้ เราก็ยินดีรับซื้อเหรียญของท่านนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบและปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดปปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านก็สามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ฮะก็เพิ่มนะไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์ เบอร์โทรเห็นไหมครับปปาขึ้นไว้ทาง ด้านล่างมุมขวามือท่านผู้ชมใช่ไหมมุมขวาเนาะนั่นแหละนะ ใครถนัดทางไหน เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์ เบอร์โทรก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคากัน เอฟ ซี ฮะบางครั้ง การส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคาหากว่าทางแอดมินยังไม่ได้ประเมินราคา ในเวลาทันท่วงทีก็ ให้ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันใหม่หากเหรียญท่านใช่ เอฟ ซี ฮะยังไงเราก็ได้ตกลงราคากันแน่นอนกับแอดมินช่องของปะปาไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกหรือเหรียญอื่นๆชนิดราคาอื่นที่ปปาประกาศรับซื้อไป เอฟ ซี ฮะก็สามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาซื้อขายกันได้หากเราตกลงกันได้คลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ